โอเคค่ะ อุปกรณ์ในการทำซองจดหมาย หรือทำ การ์ดอวยพรต่างๆก็ได้ค่ะ ให้เพื่อนๆหรือคนในครอบครัวก็ได้หรือแฟนก็ได้ อุปกรณ์มีดังนี้คือมีกระดาษ เอ สี่ สีขาวอันใหญ่หนึ่งอัน แล้วก็กันแล้วก็ แล้วก็ กรรไกรอันใหญ่หนึ่งอันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันหมูรัตกมล Maneerat ค่ะ วันนี้หมูจะมาทำ DIY งานประดิษฐ์สร้างสรรค์ ไอเดีย สิ่งต่างๆที่เราจินตนาการค่ะ โอเค เริ่มเลยค่ะ อยากให้แฟนคลับช่วยเป็นกำลังใจให้หมูทำ DIY ในคลิปนี้ด้วยนะคะ หวังว่าการพับ กระดาษเป็นซองจดหมายในวันนี้ จะออกมาสวย หรือไม่เป็นกำลังใจให้หมูในคลิปนี้ด้วยนะคะ ไปกันเลย เริ่มด้วย แบบนึงนะคะ นี่คือกระดาษ เอ สี่ ค่ะ สีขาวค่ะ เราสามารถทำเป็นสีพื้นได้ สีพื้นก็ได้นะคะ แต่หมู อยากได้สีขาวมากกว่าที่จะที่จะมาทำเป็นซองจดหมายค่ะ หรืออาจทำเป็นซอง อ่า อวยพรวันเกิด หรือ อวยพรงานงานต่างๆค่ะ ก็ได้ค่ะ ตามใจชอบของคุณเลย โอเค เริ่มเลย นี่คือกระดาษ เอ สี่ นะคะ หมูจะพับครึ่งค่ะ เป็น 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 เป็นแบบนี้ดู นะคะ นี่ เดี๋ยวขอพับก่อนนะคะ โอเค ไหนวะ ถ้าหมูทำไม่สวยก็สามารถติชมคลิปนี้ได้ได้นะคะ อืม อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะคะ หนูพับไม่ค่อยสวยเลยดูดิ พับก็ไม่ค่อยตรงจุดด้วย โอเคแล้ว ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่นี่นี่เป็น เป็น เป็นแบบนี้ แล้วเราก็เอา เอากรรไกรตัดตรงนี้ค่ะ โอเค เริ่ม ตัดแบบว่าให้มันสวย สวยๆนะ เพราะว่าหมูตัดด้วยความแบบว่าอาจจะรีบร้อนไปหน่อยอะไรเงี้ย โอเคค่ะ ได้เลย โอเค มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็พับเลยค่ะ พับครึ่งเลย พับ พับครึ่งแบบนี้เลย นี่แบบนี้เลย พับครึ่งแบบ แบบนี้เลย นี่นี่นี่ท่านผู้ชมดูทันไหมคะ ถ้าดูไม่ทันก็สามารถต่อคลิปได้นะคะ โอเค นี่ จะเป็นแบบนี้ นี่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  เสร็จแล้วนะคะ เราก็ แล้วพับแบบนี้ เราเอาปลายแหลมตรงไอ้ตรงเนี้ยค่ะ มาพับระหว่างจุดกลางของ ของซองจดหมาย ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่นี่นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วนะคะก็ เสร็จแล้วนะคะ ก็พับแบบนี้ขึ้นไปอีกทบหนึ่ง นี่นี่ดูทันนะ นี่แบบนี้ค่ะ เออนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ โอ้ย จะทันไหมนี่ แบบ แบบนี้หรือเปล่านะ อ่า แบบนี้ แบบนี้ อ่า แบบนี้ นี่นี่นี่ พับแบบนี้ ข้างหน้า อ่า ใช่แล้วล่ะแล้วก็เอาตรงมุมนี้ค่ะ พับเข้าไปอย่างนี้ อ่า นี่ แล้วก็เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ ดู ดู ดูทันนะคะ อ่า เสร็จ เสร็จแล้วเราก็มาแบบนี้ นี่ ตัวนี้ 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 แล้วก็ นี่ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ มันสิ หนู หนูว่าไม่ต้อง เอางี้ เอาตรงมุมเนี้ย เอาตรงมุมเนี้ย สอดเข้าตรงนี้ดีกว่า โอเค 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 ได้ละ เอาตัวนี้กับตัวนี้นะคะ สอดเข้าไปในกัน เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ลง นี่ ได้แล้ว ได้ซองจดหมายแล้ว เดี๋ยวนะคะ อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเค แป๊บนึงนะ โอเค ได้แล้ว นะคะ แล้วก็เราเขียน ตรงนี้ว่า ผู้รับค่ะ ตรงนี้คือผู้รับ แล้วอันนี้คือ แล้วเราก็เขียนตรง ตรงนี้เป็นผู้ส่งค่ะ แต่ตรงนี้คือผู้รับ และตรงนี้คือส่ง เวลาเราจะเขียนจดหมายให้เพื่อนนะคะ แล้วก็ให้แฟนหรือให้คนในครอบครอบครัวก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นซองใส่เงินก็ได้ เวลาไปทำบุญที่วัดต่างๆ ด้วยแรงศรัทธาจำจำนวนเงิน จำนวนเงินที่เราทำ หรืออวยพรวันขึ้นปีใหม่ก็ได้ หรืออวยพรวัน วันเกิดเพื่อนก็ได้ หรือ หรือให้คนที่เรารักค่ะ โอเค เสร็จแล้ว สวยไหมคะ กิ๊กกิ๊กกิ๊กสวยไหม ดูดูดูโอเค โอเค แป๊บนึงนะ เอ๊ะ กระเป๋าไปไหนละ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ โอเค อ๋อ ไม่ต้องรอค่ะ ก็ โอเค อันนี้คือกระปุกออมสินค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค โอเค เสร็จแล้วนะคะ หมูก็จะเอาเงิน หนึ่งร้อยบาท ทันธนบัตร หนึ่งร้อยบาทนะคะ ใส่เข้าไปในนี้ โอเคค่ะ ถ้าหมูทำไม่สวยก็ติชมได้อ่ะ หมูทำไม่สวยค่ะ โอเค โอเค ใส่ ใส่เข้าไปแล้วนะ เอานะ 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 โอเค โห มันเล็กกว่าที่คิด ใส่ได้ โห ใส่ หนูคิดว่าหนูพับแบงค์ดีกว่า โอเค โอเคค่ะ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ใส่เงินแล้วนะคะ ใส่เงินไปในในนี้แล้ว แล้วก็ชิง อ่ะปิดปิดปิด ชิง เสร็จ เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว โอเค สำหรับวันนี้หมู Mooratkamol Maneerat ขอลาตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าทางช่องยูทูบเบอร์ค่ะ หรือทาง Facebook หมู Mooratkamol Maneerat ค่ะ <laughs> โอเค แล้วก็ อ่า อย่าลืมกด กดถูกใจให้หมูด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้หมูด้วยนะคะ กดไลค์ กดติดตามที่ Facebook Instagram Twitter Hi five MSN แล้วก็ Twitter แล้วก็อีเมลของหมูคือ รัตกมลศูนย์สอง at hotmail dot com ค่ะ ไป at at gmail dot com รัตกมลศูนย์สอง at gmail dot com ค่ะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามผลงานของหมูมาโดยตลอด ด้วยรัก บ๊ายบาย See you again tomorrow เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ เอ็ก โอ เอ็ก โอ บ๊ายบาย Goodbye <laughs> บ๊ายบายค่ะ